เอาละครับผมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับการปรับ balance อาชีพในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับของ RO กันครับผมว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและไปลุยพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ก่อนจะเริ่มนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับผมว่าข้อมูลที่เพื่อนๆกำลังจะได้เห็นได้ฟังต่อไปนี้นะครับเป็นข้อมูลการปรับ balance ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเข้า global หรือเปล่านะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องรอติดตาม global อย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คืออาชีพ Knight นะครับ Knight นะครับผมหัวข้อแรกคือเจ้าหอกไซโครนเนี่ยมันจะโดนเอาค่าเจาะเกราะออกไปเลยนะครับ อย่างที่2นะครับ Spiral Stab นะครับจะแรงขึ้นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น PVE หรือ PVP เนี่ยก็จะแรงขึ้นครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่3ครับ Concentrate นะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากเพราะว่า buff Concentrate ใช้กับทุกสายของ Knight อยู่แล้วนะครับอยู่ดีๆก็เพิ่มเจาะเกราะมาให้เราเลย 20% นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี โดยรวมแล้ว Knight เนี่ยก็คือปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมต่อมาครับก็คือ paladin นะครับหรือว่า Crusader นะครับอันนี้จะเป็นประเด็นกันเยอะมากๆนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่า buff หรือมันเรียกว่า nerf นะครับผมสำหรับ skill แลกเลือดนะครับในการปรับครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม normal attack damage มาเลยนะครับ 30% อยู่ดีๆก็เพิ่มมาเลยนะครับแล้วก็เวลาที่ paladin โจมตีนะครับผมก็จะลด move speed ของเป้าหมาย 20% เป็นเวลา 2 วินะครับก็คือหนีจาก paladin ได้ยากขึ้นไปอีกนะครับบางคนแบบว่าปกติเอ้ยอาจจะถึกหน่อยแล้วแบบวิ่งหนีรอดได้อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าหนียากขึ้นเพราะว่าโดนลด move speed ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าใน PVP นะครับ damage reduction ของการตีบวกพวกเครื่องป้องกันเนี่ย มันจะไม่สามารถทะลุได้นะครับผม แล้วก็ข้างหลังมันบอกว่า so that damage cannot ignore all defense value คือมันบอกว่าไม่สามารถที่จะทะลุ def อะไรได้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วเหมือนจะไม่ใช่เดี๋ยวเราลองอ่านภาษาไทยก่อนนะครับที่เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับเขาบอกว่าสร้าง damage โดยไม่สนค่า flee และ P-def ของอุปกรณ์นะครับแต่ปกติมันก็ไม่สามารถที่จะเมินสถานะ Refine P-def แล้วก็ Damage Reduction ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า ใน patch note เนี่ยมันใช้ PVP scene ใช่ไหมแต่ว่าพอเข้าไปดูในเกมจริงๆนะครับผมนี่ครับ มันเหมือนกับแค่ปรับว่าใน PVE เนี่ย มันสามารถที่จะทะลุเกราะได้ทะลุฟรีได้ครับ แปลว่า ถ้าได้มีโอกาสลอง test เนี่ยมันมีโอกาสที่จะหลบหลีกได้หรือเปล่าใน PVP นะครับหรือว่าเราจะสามารถใช้ค่าเกราะเนี่ยมาป้องกันเป้าหมายได้แบบเต็มๆหรือเปล่านะครับ paladin จะต้องทำค่าเจาะเกราะใหม่หมดเลยหรือเปล่าหรือว่ามันแค่เป็นแค่ของRefine PDEF เหมือนเดิมนะอันนี้ผมเนี่ยไม่ชัวร์อยากลองให้มากๆเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีตัว paladin ที่เป็น tier ที่แบบว่าเคยลองแล้วก็เคย test damage เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแบบลองให้ได้ยากมากๆนะใครที่แบบว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการปรับครั้งนี้นะครับของตัว Crusader นะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมว่าแต่ละคนคิดแบบไหนนะครับ นะแล้วก็ตัว Perseverance เนี่ยก็คือจะเพิ่มเอฟเฟกของการเจาะเกราะมาเลย 20% นะครับก็คล้ายๆกับของ Knight นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น Crusader นะครับที่เป็นประเด็นกันอยู่เยอะๆนะครับต่อมาครับก็คือจะเป็น Wizard นะครับก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของ Magic Amplify เนี่ยเพิ่มเจาะเกราะมาเลย 20% นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาววินะครับ ส่วนชาว priest อย่างเรานะครับก็บอกเลยว่าเรื่องดีมากนะครับเพราะว่า Meditation นะครับผมก็จะเพิ่มเจาะเกราะเวทมาเลย 20% นะครับสบายๆเลยนะครับแล้วก็ตัว heal นะครับสามารถที่จะเซตเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผมว่าเราเนี่ยจะให้มัน heal ตอนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็ตัวชุบเนี่ยก็คือสามารถที่จะชุบชีวิตแบบ auto ได้เลยนะครับอันนี้ก็โคตรดีเลยนะจากเมื่อก่อนที่แบบว่า auto ชุบไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะ เลือกได้เลยว่าเราจะ heal ตอนเลือดกี่เปอร์เซ็นต์ชุบได้แบบ auto เลยแปลว่า priest เนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะมากนะครับคุณแค่เปิด auto แล้วคุณก็แค่เดินหลบ ที่เหลือก็รีบง rebuff เอานะครับก็ priest เนี่ยจะเล่นสบายขึ้นเยอะมากนะครับส่วน Monk นะครับผม Monk ก็จะมีการปรับนะครับเหมือนกับ Knight เลยนะครับก็คือในสนับเนี้ยนะครับผมก็จะโดนเอา Ignore Def ออกนะครับแต่ว่าจะไปเพิ่มในส่วนนี้แทนนะผมไม่แน่ใจว่า skill นี้ในเกมมันเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าอันนี้จะเพิ่ม 20% คล้ายๆกับ Knight เลยนะครับแล้วก็ Blacksmith เนี่ยก็จะทำให้รถเข็นเนี่ย damage แรงขึ้นนะครับ800% กลายเป็น 1,000% นะครับแล้วก็ Hunter นะครับผมตัว Sonic Wave นะครับผมก็จะเอาเจาะเกราะออกใช่ไหม แล้วก็ Lightning Shock นะครับใน PVE ก็จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็ Sniper Aiming อันนี้จะเพิ่มในเรื่องของการเจาะเกราะเข้ามานะครับก็คือเหมือนกับแบบไปลดเจาะตรงจุดอื่นแล้วก็มาเพิ่มในอีกจุดที่มันสามารถใช้ได้โดยรวมมากกว่านะครับBard Dancer ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะมีการเพิ่มเจาะเกราะ 20% นะครับแล้วก็ Alchemist เนี่ยก็คือไอตัวปายานะครับผมก็จะแรงขึ้นในส่วนของ PVE แรงขึ้นอีกนะครับก็ อันนี้ก็ปกติมันก็แรงอยู่แล้วนะก็แรงขึ้นไปอีกอาจจะทำให้เป็นแบบตัวที่เก่งใน PVE ไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการปรับ balance นะครับผมที่เกิดขึ้นในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้ว ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับแล้วคิดว่าจะปรับใช้กับ global หรือเปล่านะครับผมก็ลองนั่งนึกกันดูแล้วกันว่าถ้ามันปรับมาใน global เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าเฮ้ย มันปรับแบบว่าเพิ่มเจาะเกราะทุกอันเลยนะแล้วนอกจากนี้เนี่ยมีอะไรที่เพิ่มเจาะเกราะไหมนะครับต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันมีนะครับคือเจาะเกราะตอนนี้ของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั้นเนี่ยมันหาได้ค่อนข้างที่จะ เยอะขึ้นแบบมากๆนะครับมากกว่าเท่าตัวด้วยซ้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นขนนกเนี่ยครับผมขั้น10เนี่ยคืออยู่ดีๆก็ได้เจาะเกราะกายภาพเนี่ยอยู่ที่84เลยนะครับจากปกติถ้าเป็นของ global ขั้น10นี่น่าจะอยู่ที่ราวๆ40หรือ50ประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของขนนกแดงเนี่ยค่าเจาะเกราะเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้คือค่าเจาะเกราะ84เป็นกายแล้วก็21เป็นเวทนะครับผม และนอกจากนี้นะครับพวกรูปปั้นต่างๆนะครับพวกรูปปั้นต่างๆเนี่ยก็จะมีการเพิ่มค่าเจาะเกราะมาอีกนะครับเนี่ยฮะจะมีการเพิ่มค่าเจาะเกราะมาเนี่ยอย่างอันนี้เจาะเกราะกาย90นะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มเจาะเกราะเวทได้อีกนะครับ อันนี้ก็มีทั้งเจาะกายเจาะเวทในส่วนของรูปปั้นเลือดปกติเนี่ยเวลาทุบทีนึงจะบวกแค่เลือดใช่ไหมแต่เนี้ยเพิ่มเจาะกายเจาะเวทมาอีกคือเอาง่ายๆว่าแทบจะทุกอันนะครับมีการเพิ่มเจาะเกราะเข้ามาหมดเลยนะครับเนี่ยเพิ่มเจาะเกราะเข้ามาอันนี้คือ2ค่านี้คือเจาะเกราะนะครับนี่ฮะเนี่ยเจาะเกราะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือค่าเจาะเกราะหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มหาง่ายมากๆแล้วนะครับผม นอกจากนี้ไม่พอนะกับการอัปเกรดเหมือนกันนะครับกับการอัปเกรดเนี่ย เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะพอดีเมนูเป็นภาษาจีนนะครับผม กับการอัปเกรดของเขานะครับผมตรงนี้ไหม กับการอัปเกรดของเขาเนี่ยปกติจะเพิ่มแค่ Attack กับ M Attack ใช่ไหมแต่ถ้าเราเลื่อนลงมาปุ๊บ จะมีการเพิ่มค่าเจาะเกราะทันทีนะครับในส่วนของอาวุธนะครับผมแล้วก็ในส่วนของประดับด้วยนะครับผมก็จะมีการเพิ่มค่าเจาะเกราะเข้ามาเพราะฉะนั้นเจาะเกราะเนี่ยถ้าเกิดว่าปรับตามเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันจริงๆนะครับผมก็จะหาได้ค่อนข้างง่ายมากนะเจาะเกราะของคุณจากที่มีอยู่แล้วอาจจะเพิ่มขึ้นมาเกือบ3เท่าได้เลยนะครับก็อันนี้ก็ลองคำนวณดูแล้วกันนะครับจริงๆมันมีเพิ่มเจาะในระบบใหม่อีกแต่ว่านั้นเป็นระบบคลาส3ก็ยังขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ